เวลาถอดกันชนออกมาเนี่ยเหมือนคันด้านหลังเนี่ยก็จะไปเจอ ศูนย์บริการกับอู่นอกอย่างผมเนี่ยเราไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน เช่นอะไหล่บางชิ้นเรายังต้องพึ่งพาศูนย์ครับก็จะมี CDU ชาร์จไฟ AC ไม่ได้
โอ้โฮ
ไม่ชาร์จแบต 12 โวลต์ Heat Exchanger รั่วถ้าเป็นรถที่น้องใหม่แต่
รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นเทรนด์ร้อนประเด็นแรงที่คนใช้รถในยุคนี้ต้องฟัง โลกรถยนต์วันนี้ได้รวมรถไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมในไทย ที่ช่างซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าแนะนำข้อควรรู้ที่มีประโยชน์ รวมถึงวิธีการซ่อมและการบำรุงรักษา โดยคุณดล-วรรณดิษย์ แว่นอินทร์ เจ้าของเพจ Captain DIY และเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้า Siamtron EV Service ค่ะ
คุณดนสวัสดีค่ะโหหรือที่เรารู้จักกันดีนะคะก็คือกัปตันดนหรือว่ากัปตัน
สวัสดีครับคุณจูน ครับ
DIY
กัปตัน DIY
นะคะหลายๆคนเนี่ยได้ยินชื่อเสียงแล้วก็คืออาจจะเคยคุยกับพี่มาบ้างแล้วนะคะเกี่ยวกับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือเป็นคนไทยคนแรกๆที่ซื้อรถไฟฟ้า
ครับ กลุ่มแรกๆครับ
มาใช้เองแล้วก็รีวิวเองจนกลายเป็นที่รู้จักแต่ณวันนั้นจากกัปตันขับเครื่องบินตอนนี้มาเปิดอู่ซ่อมรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว
ครับซ่อมรถไฟฟ้า
ทีนี้ค่ะอยากจะถาม คุณดนหน่อยว่าเนี่ยจากการที่มีหลายๆคนนำรถไฟฟ้ามาให้คุณดนได้ซ่อมกันเนี่ย
ครับ
ปัญหาหลักๆของคนที่ใช้รถไฟฟ้าอันนี้แบบว่าไม่เจาะจงรุ่นนะคะปัญหาทั่วไปของรถยนต์ไฟฟ้าคืออะไรคะ
อ่ะครับ ปัญหาหลักๆของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ทุกยี่ห้อเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องระบบแอร์
อา
จะเป็นหลักเลยเพราะว่าในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยระบบแอร์ต้องบอกว่าถ้าพูดภาษาที่เข้าใจง่ายๆเรียกว่าเป็น
ค่ะ
the แบก
โอ้ The แบกเลยนะ
เป็น the แบกเป็น the แบกของในรถยนต์ไฟฟ้าเลยเพราะอะไรเพราะว่าอย่างในรถสันดาปอะครับ
ค่ะ
พอระบบแอร์เนี่ยก็จะมีหน้าที่แค่ทำความเย็นในห้องโดยสารแต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนอกจากทำความเย็นในห้องโดยสารแล้วเนี่ยเขายังไปทำความเย็นให้แบตเตอรี่
อือฮึ อืม
ให้ระบบ ขับเคลื่อนต่างๆนะครับก็ถ้าภาพรวมๆเขาก็จะเรียกว่าเป็นพวก thermal management
อื มก็คือมีหน้าที่เพิ่มเหนื่อยหน่อย
ครับ ใช่ คือทั้งระบบเลยทั้งระบบเลยดูแลทุกอย่าง ซึ่ง ผู้ใช้อาจจะยังไม่คุ้นชินกับการที่แบบเฮ้ยทำไมเราต้องดูแลระบบแอร์เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
จากการที่พอเขาเนี่ยมี The แบกเยอะแล้วเนี่ย เวลาที่เขาจะแบบงอแงเนี่ยคือคนใช้รถไฟฟ้านี่น่าจะประมาณเท่าไรคะ1ปี2ปีถึงจะงอแงประมาณไหนคะ
จริงๆเนี่ยอาจจะบอกเป็นระยะเวลาหรือบอกเป็นระยะทางไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยพฤติกรรมของคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะต่างกับคนที่ใช้รถน้ำมันคุณจูนอาจจะงงต่างกันยังไง
ค่ะ
คนที่ใช้รถยนต์น้ำมันเนี่ยเวลา ไปจอดที่ไหนก็ตามในห้างหรือไปรับลูกที่โรงเรียน
ค่ะ
ต้องทำไงครับดับเครื่อง
ใช่
หรือไม่ก็ลงไปนั่งเล่นอะไรถ้าไปติดเครื่องแล้วก็เปิดแอร์เนี่ยเดี๋ยวโดนแล้วแต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถ
อือฮึ ค่ะ
ติดเครื่องเปิดแอร์ในรถได้ไม่มีเสียงไม่มีมลภาวะเพราะฉะนั้นระบบแอร์เนี่ยมันจะทำงานหนักกว่ารถยนต์สันดาปเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขไมล์กับจำนวนเวลาที่ใช้มันอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กันเพราะว่าแอร์มันทำงานไปหนักกว่านั้นแล้วครับมันก็เลยจะมีปัญหาเร็วแต่ว่าถ้าเป็นระยะที่แนะนำเนี่ยก็อาจจะทุก
กิจกรรมในรถได้ อ๋ อ ค่ะ อืม
20,000 ถึง 30,000 โลควรจะล้างแผงคอยร้อน
อ๋อ อืม
ครับประมาณนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคันจะแบบว่าจะพังเร็วหรืออะไรแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย
ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ
ถ้าเกิดว่าใช้งานน้อยขับแค่ไปรับไปส่งลูกไม่ได้แบบออกต่างจังหวัดหรืออะไรนี่ก็คืออาจจะเสียช้าหน่อย
ก็อาจจะ นานหน่อยครับ
นานหน่อยอืมค่ะ
ใช่แล้วก็อยู่ที่พื้นที่การขับขี่ด้วยบางขั้นแบบว่าขับอยู่แต่ในเมืองเงี้ยก็จะโดนแค่พวกไอเสียรถยนต์ควันเขม่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่บางท่านเนี่ยขับ
อา ค่ะ
ต่างจังหวัดไปในพื้นที่ที่อาจจะมีฝุ่นถนนลูกรัง
อะฮะ สะเก็ดหินนู่นนี่นั่น
สะเก็ดหินอีกสะเก็ดหินนี้ก็ทำให้แผงคอยร้อนเนี่ย
มันชำรุดได้อ๋อ
ชำรุดได้ใช่แล้วก็พวกฝุ่นดินลูกรังเผาอ้อยเผาหญ้า
โอ้โฮ
ก็จะมาครับแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าจะเจอบ่อยๆก็คือว่าเวลาถอดกันชนออกมาเนี่ยเหมือนคันด้านหลังเนี่ยก็จะไปเจอ
หนักเลยหลายหลายปัจจัย ค่ะ
เศษซากสิ่งที่เคยมีชีวิต
อ๋อเหรอ
พวกนกหนูกระรอก
อื้อฮือ
จะเข้าไป นอนสงบนิ่งอยู่
<chuckles>
ครับ
โอ้ก็หลายปัจจัยเลยขึ้นอยู่กับการใช้งานเป็นหลักจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคือรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาซื้อใช้กันมาเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะมาซ่อมเป็นอู่นอก
ทำไมต้องมาก็หลักๆเลยเนี่ยหนึ่งเลยก็คือด้วยระยะทางที่เลยระยะ
ค่ะ
warranty ของค่ายรถแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของด้วยจำนวนปีระยะทางใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีกเคสก็คือที่เป็นลักษณะบางอย่างที่ศูนย์บริการไม่มี
อา ค่ะ อ๋อ
เช่นล้างแผงคอยร้อนเนี่ย แต่ก่อนไม่มีค่ายรถไหนทำเลย
อือฮึ
หลังๆเริ่มมีแล้วเริ่มมีบ้างแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้เป็น service ที่มี เป็นทางการของทุกๆแบรนด์ก็จะเป็นบางโชว์รูมอาจจะมีขึ้นมาเองเพื่อที่จะรองรับลูกค้าจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางอาการที่เป็นปัญหาที่ลูกค้ารู้สึกว่า
อา
เข้าไปทำกับศูนย์บริการแล้วไม่ตอบโจทย์
อาไม่ตอบโจทย์
ครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางให้อู่นอกอย่างเราเนี่ยสามารถที่จะ
ช่วยเหลือเขาตรงนั้นได้
ช่วยเหลือเขาได้ใช่ครับ
อา ก็คือเหมือนเราก็เหมือนเป็นแบบว่าคอยอะไรคอยเสริมคอยสนับสนุนอะไรบางอย่างที่คนที่ใช้รถไฟฟ้าเองจริงๆอาจจะไม่ตอบโจทย์ถ้าเกิดเขาไปซ่อมในอู่
ใช่ใช่ครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าศูนย์บริการกับอู่นอกอย่างผมเนี่ยเราไม่ได้เป็นคู่แข่งกัน เราเป็นเรียกว่าส่วนเติมเต็มให้กัน
อาเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน <chuckles>
เพราะบางอย่างเรายังต้องพึ่งพาศูนย์เช่นอะไหล่บางชิ้นที่เราไม่สามารถหาได้แต่ศูนย์บริการมี
ค่ะ อา
หรือบางอย่างเนี่ยเรามาซ่อมกับเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
ด้วยซอฟต์แวร์ที่เครื่องไม้เครื่องมืออู่นอกอ่ะไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไป
อา
เขาเรียกว่าการ matching หรือลงทะเบียนให้กับอุปกรณ์นั้นได้
อืม ที่มันลึกกว่านั้น อือฮึ
เราก็ต้องติดตั้งรถใช้งานได้แหละแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์เราก็วิ่งไปให้ศูนย์บริการทำให้
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเรากับศูนย์เนี่ยเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้คู่แข่งกันนะครับ
เป็นเพื่อนกัน ค่ะเมื่อก่อนเนี้ยคุณโดนอะเคยซ่อมรถยนต์สันดาปมาก่อนไหม
โอ้ต้องบอกว่าไม่เคย
ไม่เคย
<laughs> เราก็เป็น user ธรรมดานี่แหละนะครับก็พอมีความรู้บ้างเวลาแบบเพราะธรรมดาผู้ชายใช้รถก็จะต้องพอมีความรู้บ้างเพื่อที่เวลาเราไปเข้าอู่เนี่ยเราจะได้แบบว่าคุยกับช่างรู้เรื่องแต่ถ้าถามว่าเคยเปิดอู่ทำรถสันดาปไหมไม่เคย
อ๋อ อา ไม่เคย
ไม่เคยครับ
อืมค่ะอ้าวแล้วความรู้ในเรื่องของพวกแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้านี่มาจากไหนคะ
ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหนึ่งคือเรื่องของเทคโนโลยีสองคือเรื่องของพลังงานก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์เซลล์
อา อ๋อโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์มันก็จะมีเรื่อง on grid off grid hybrid มันก็จะมีแบตเตอรี่ที่เป็นตะกั่วกรดเป็นลิเธียมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
เราก็มีความรู้จากการที่เราไปศึกษาเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมมาในตรงนั้นส่วนหนึ่งพอหลังจากนั้นผมก็ได้มาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของขายเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
อืมๆ อ๋อรถอา ค่ะ
มันก็เหมือนค่อยๆพัฒนาต่อยอดความรู้ที่มันต้องมีมาเรื่อยๆจาก
ค่ะ
พื้นฐานมาขยับเป็น EV Charger พอจาก EV Charger ปุ๊บก็กลายเป็นว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันเริ่ม หมด warranty กันเยอะขึ้นเราก็มีการพูดคุยในกลุ่มว่าเฮ้ยอาการนี้เป็นยังไงมีการวิเคราะห์กันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอวิเคราะห์เสร็จพอ
อา
เพื่อนเราเอาไปเข้าศูนย์บริการเขาวิเคราะห์มาเป็นแบบนี้นี่เราก็มาเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆก็รู้สึกเฮ้ยื
อ ม
เราก็วิเคราะห์ได้ระดับหนึ่งนะ
อา <chuckles>
ก็เลย จังหวะดีที่ทาง EVAT
อ๋อ EVAC
สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าครับก็มีการเปิดหลักสูตรนะครับสอนซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าโดยเอา
ค่ะ
ทางอาจารย์จากจีนที่แบบทำซ่อมรถยนต์ไฟฟ้า2แบรนด์ตอนนั้นเอาเข้ามาสอนนะครับก็มีโอกาสได้ไปเรียนและหลังจากนั้นเนี่ยทางภาครัฐของไทยเองเขาก็มีเปิดหลักสูตร
อ๋อ อืม ค่ะ อะฮะ
ในการสอนซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็ไปเรียนเพิ่มเติมมาครับ
อืมๆ โอ้โฮเป็นประโยชน์มากเลยอะค่ะคุณดน
ใช่ครับก็ทางภาครัฐก็สนับสนุนเรื่องของ การที่เราจะซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยครับ
อืมค่ะคุณดนคะแล้วรถไฟฟ้าแต่ละรุ่นเนี่ยเวลาซ่อมนี่มันซ่อมเหมือนหรือต่างกันยังไงไหมคะ
โดยพื้นฐานแล้วใกล้เคียงกันทุกรุ่นนะครับก็จะมีระบบขับเคลื่อนระบบแปลงไฟระบบการชาร์จอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าณวันนี้ที่ดูซับซ้อนกว่าเพื่อนเลยก็จะเป็น
อา
BYD
BYD มันเป็นเพราะอะไรคะ
BYD
Beyond Passion Sing and Kick Sauber F1 Team.
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล
ก็ด้วยที่เขามีแรงบันดาลใจมาจากเทสลาเขาก็ระบบเขาก็จะคล้ายๆเทสลา
ซับซ้อนนิดหนึ่ง
มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็ เวลาซ่อมบำรุงก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าใช้ความรู้ใช้เครื่องมือเยอะนิดนึง
อ๋อก็อาจจะต่างจากเพื่อนๆหน่อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> ตั้งแต่คุณดนเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้ามาเนี่ยหลักๆแล้วนี่มียี่ห้อไหนมาบ้างคะ
ที่ เยอะๆตอนนี้เลยก็จะ MG
MG เหรอคะอืม
เพราะว่า MG เนี่ย เขาเข้ามาก่อนพอเข้ามาก่อนปุ๊บก็จะมีรถที่มีการหมด warranty เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วก็รวมถึงที่เขามีเป็นแท็กซี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขไมล์มันก็จะไปเร็วก็จะเข้ามา
อ๋อ
service กับเราเยอะแล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นเนต้าก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
โรคประจำตัวของ MG คืออะไรอะคะ
อ๋ออย่าเรียกว่าปัญหาเลยเรียกว่าเป็นอาการที่ผู้ใช้ต้องรู้แล้วก็ต้องเจอนะครับก็ถ้าเป็นรุ่นที่เข้ามาบ่อยๆเลยเนี่ยแรกไล่มารุ่นแรกเลยก็
<chuckles> เจอบ่อย
ZSEV ตัว
อ่า
2019 ที่ผม
อ๋อรุ่น 2019
รุ่นสีฟ้าที่ผมเคยใช้อยู่เนาะตัวเนี้ยปัญหาที่เข้ามาทำประจำตอนนี้ก็จะเป็นตามอายุเลยอันนี้จะเป็นตามอายุเพราะว่าเขาเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
6 แล้ว
อืม
ก็จะเป็นเรื่องช่วงล่างนะครับช่วงล่างเปลี่ยนพวกลูกหมากลูกปืนล้ออันนี้
อ๋อช่วงล่าง
basic นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่เคสที่เจอในกลุ่มบ่อยๆก็จะเป็นเรื่องน้ำเข้าแบต
ค่ะ อ๋อน้ำเข้าแบต
น้ำเข้าแบตเพราะว่าด้วยดีไซน์ของตัวแบตเตอรี่ที่มันมีวาล์วระบายแรงดันอยู่ด้านล่าง
อืม
แล้วก็เป็นวาล์วแบบพลาสติกนะครับมันก็เลย จะมีเคสที่น้ำเข้าค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ครับ
พอน้ำเข้าแล้วเนี่ยอาการรถมันเป็นยังไงอะคะ
อาการรถก็ จะเริ่มคือถ้าคนที่มีตัวสแกนเนอร์เล็กๆที่เขาติดรถอ่ะในกลุ่มเราจะมีการทำแอปช่วยกันดูกัน
ค่ะ อ๋อ
ก็ค่าเขาเรียกว่าค่าความเป็นฉนวนคือค่าความต้านทานของรถเนี่ยมันจะตกลงสวิง
อืม
ทีเนี้ยด้วย ZSEV รุ่นเนี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีซอฟต์แวร์ที่ว่าตัดการทำงานที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ามันจะลงไปได้ต่ำมากก็จะไม่ค่อยเจอดับกลางถนนเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่ว่าจะไปรู้อีกทีก็คือว่ามันจะเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว
อ๋อตอนอาการหนักแล้วอาการถึงจะออกอืม
จากการหนักแล้วใช่ครับ พอถัดมาเป็น ZSEV 2022 ตัวนี้ก็จะเป็น
22
SUV เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่จากเดิม
ค่ะ
2019 เป็น NMC
อา
ตัว 2022 จะเป็น LFP ก็จะเป็นแบบตัวเดียวกับของ MGEP
อ๋อ EP
ก็จะมี อาการเดียวกันก็คือว่า ก็ยังมีเคสน้ำเข้าแบตอยู่เพราะว่าเป็นวาล์วระบายแรงดันเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากแนวตั้งเขามาเป็นแนวนอนก็จะอยู่สูงขึ้น
อืม ก็เจอเหมือนกันแต่เจอน้อยหน่อย
ก็เจอเหมือนกันแต่เจอน้อยหน่อยครับแล้วแต่ว่า EP กับZSEV 2022 ก่อนจะมีปัญหาอันก็คือเรื่องของ
ค่ะ
CCU
CCU
ก็คือตัวที่ควบคุมการชาร์จ
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเสีย
อ้าว
ไวพอๆกับ EP
อ้อ
เพราะว่าเป็นกล่องคล้ายๆกัน
ค่ะ
คล้ายๆกันนะครับพอเป็น MGEP อันนี้นอกจากเรื่องน้ำเข้าแบตก็จะมีเรื่องของดับ
ค่ะ อ๋อดับ
รถดับกลางอากาศอันืนี้ที่เขาพูดกันนะฟังดูมันน่ากลัวแต่จริงๆเนี่ยที่มันดับเนี่ยมันไม่ได้ว่ารถพัง
อ ม
แต่มันเป็นระบบ protection ที่เขาป้องกันไว้ว่ามันมีค่าความชื้นในระบบเนี่ย
อืม
ขึ้นมาถึงจุดเนี้ยรถสั่งตัดการทำงานเพื่อป้องกัน มันจะช็อตอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่มันมาจากไม่ได้น้ำเข้าแบตแต่จะเป็นเรื่องของ
ส่วนใหญ่ค่ะ
ความชื้นในระบบแอร์
อ๋อ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเจอปัญหากับวิ่งๆอยู่แล้วเอารถตัดดับไป
เจอปัญหาใช่ ใช่ครับก็
อา
จะมีช่วงหนึ่งที่คนใช้ EP เนี่ยจะค่อนข้าง หวาดวิตก
<chuckles>
กับเคสแบบนี้ตอนหลังทาง MG เขาก็มีการแก้ไขนะครับโดยการแบบปรับค่า ของซอฟต์แวร์ลง นะครับแล้วก็มีเรื่องของการ เพิ่มท่อแอร์ขึ้นมาเพื่อช่วยลดความชื้น
อา อันนั้นก็คือก็ช่วยคลี่คลายปัญหาไป
ไปได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีอาการให้เห็นบ้างประปรายซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางเราสามารถช่วยเหลือตรงนี้ได้
อืม อาค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น MG4
ค่ะ
MG4 เนี่ยก็ตัวแบตเตอรี่เขาก็จะเป็น LFP เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น Cell to Pack ก็จะเป็นอยู่กับตัวแชสซีรถแต่ตัววาล์วระบายแรงดันเขาเนี่ยจะเป็นแบบใหม่แล้ว
อา อา
จะเป็น โลหะ
ค่ะ
ก็จะป้องกันได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
BYD ก็ ตอนนี้ จำนวนรถค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
นะครับปัญหาที่เจอหรือที่เข้ามา service บ่อยๆก็เรื่องของแอร์
อ๋อแอร์
เป็นหลักนะครับด้วยความที่ BYD เนี่ยเขาจะเอาระบบแอร์เนี่ยไป cooling แบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับก็ปริมาณน้ำยาแอร์น้ำมันคอมแอร์เนี่ยก็จะเยอะกว่าเพื่อนเขา
ค่ะ อืม
มันก็เลยจะมีแรงดันสูงนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องแผงรั่วบ้าง
มีแผงรั่วด้วย
แผงรั่วแต่เนี้ยว่าถ้ามาเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้ไปเคลมเพราะยังอยู่ใน
อาค่ะ
รับประกัน นะครับแล้วก็ด้วยความที่ BYD ระบบแอร์เขาใหญ่บางทีเนี่ยมาลูกค้าก็จะแบบว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นเย็นไม่ฉ่ำอันนี้ก็แก้ไขได้นะครับก็
อา
ทำระบบใหม่เติมน้ำยาแอร์ให้ได้ตามสเปคอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เยอะครับ
อืมนี่เป็นทุกรุ่นไหมคะของ BYD
เกือบทุกรุ่นเพราะว่า
อ๋อเป็นปัญหาเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
หมดเลย
ก็อาจจะด้วยการเขาเรียกว่าทำระบบมาจากโรงงานเนี่ยเพราะว่าที่จีน
อืม ค่ะ
อากาศเขาเย็นกว่าบ้านเราอยู่แล้ว
อะฮะ
ทำมาแบบนั้นเขาก็เย็นแต่พอมาบ้านเราเจออากาศร้อนๆมันก็อาจจะสู้ไม่ไหว
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะล้างแผงนะครับแล้วก็ทำระบบแอร์ใหม่นะครับ BYD จะเป็นเรื่องระบบทำความเย็นนี่แหละครับ
ล้างแผง ค่ะ อ๋อแอร์อย่างเดียวเลย
แอร์เป็นหลักเลยแล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นพวกลูกปืนล้อช่วงลงช่วงล่างก็ประปราย
โอ้โฮ อืมก็คือปัญหาปกติที่อาจจะเจอบ้างเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับใช่
แต่ไม่ใช่ทุกคันที่จะเจอ
ใช่ครับ Ora Good Cat อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่อันเนี้ยผมแก้ไม่ได้
นะคะ อะยังไงคะ <chuckles>
ก็คือเป็นเรื่องซอฟต์แวร์
อ๋อซอฟต์แวร์
ที่มาจากโรงงานก็คือผู้ใช้ก็จะบอกว่าซอฟต์แวร์แบบไม่ค่อยโอเคมันช้ามันหน่วงอันเนี้ยเราแก้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่มาจากโรงงาน
อืม อืม อา
แต่อย่างอื่นก็ Good Cat ที่หลังๆที่เข้ามาจะเป็นเรื่องแอร์เหมือนกัน
อ
ก็คือคือมแอร์เสียงดัง
ม อ๋อค่ะ
เสียงดังมาจากที่คอมแอร์ตัวคอมแอร์เริ่มมีปัญหา คือแบบดังสนั่นเลยเข้ามาก็เคสลักษณะนี้ก็จะดูก่อนว่า เราต้องฟังเสียงก่อน
อือฮึ
เสียง ที่ดังเนี่ยดังจากน้ำยาแอร์ขาดหรือดังจากเสียงโลหะ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ตัวสแกนเนอร์วัดค่าอะไรเงี้ยครับก็ที่มีมา 2-3 เคสล่าสุดก็ต้องเปลี่ยนคอมแอร์
อ๋อเปลี่ยนคอมแอร์ไปเลยนะคะ
ใช่ก็หายเลย
อา
ครับ
ที่เขาบอกว่าใครใช้ Ora Good Cat สิ่งที่ทำใจนิดหนึ่งก็คือเรื่องของเขาเรียกอะไรอะเหมือนอะไหล่หรือการ service ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งอันนี้จริงเปล่าคะ
ราคาอะไหล่ถ้าเบิกศูนย์ค่อนข้างสู
อืม
งครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้รอนานมากก็คือไปเนี่ยก็รอประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็จะมีที่ผมเคยไปซื้อ
ค่ะ
อะไหล่ที่ศูนย์บริการอยู่แต่ราคาถ้าเทียบนะครับพวกช่วงล่างถ้าเทียบกับ
อะฮะ
MG ถ้าเทียบกับ BYD เนี่ย จะสูงกว่าพอสมควร
อ๋อ
ถ้านอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วทีนี้ก็จะมาเหลือแค่เนต้า
อือฮึ Neta
เนต้าทำไมต้องเอามาพูดทีหลัง
<laughs>
แสดงว่าเป็นรุ่นหลักเลย นะครับเนต้าตอนนี้ก็ค่อนข้างเห็นใจเพราะว่ายังไม่ชัดเจนเนาะว่าเขาจะยังไงต่อนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นว่า
ค่ะ อือฮึ
user ส่วนใหญ่ก็ต้อง
หาอู่นอก
หาทางพึ่งที่พึ่ง
อือฮึ
ก็ไปอู่นอกบ้างบางศูนย์ก็ยังมี service ได้แต่ก็มันก็ไม่ได้ทุกศูนย์นะครับก็เนี่ยก็เป็นที่มาว่าก็มาอู่นอกต้องบอกว่าเนต้าเป็นรถที่น้องใหม่แต่
ใช่ สารพัดเรื่อง <chuckles>
สารพัด ที่จะดำหลายอย่างมากแต่หลักๆของเขาเนต้านะครับก็จะมี
อืม
CDU
ค่ะ CDU
ก็คือเหมือน CCU นั่นแหละคืออุปกรณ์เดียวกันแต่ชื่อเขาเรียกต่างกัน
ค่ะ
ก็ชาร์จไฟ AC ไม่ได้ไม่ชาร์จแบต12
โอ้โฮ
โวลต์นะครับแล้วก็
อืม
อาการโรคยอดฮิตนะ
จุกจิก
ก็จะมี Heat Exchanger รั่ว
อ้อ
ก็ทำให้แอร์ไม่เย็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าเข้ามาเนี่ยแอร์ไม่เย็นเหมือนกันเลยแต่คันหนึ่งตู้รั่วคันหนึ่งคอมน็อกอีกคันหนึ่ง
โอ้โฮ
Heat Exchanger รั่วก็ต้องมาวิเคราะห์เอาครับแล้วก็ หลังๆตอนนี้เริ่มเยอะแล้วก็คือก็จะเป็นตัว BCU BCU ก็คือเป็นคล้ายๆแบตเตอรี่เป็น
อือฮึ
BMS ที่อยู่ในแบตเตอรี่เป็น control พวกแบตเตอรี่กับรถยนต์ในการชาร์จอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้รถขับเคลื่อนไม่ได้เข้าเกียร์ไม่ได้ลักษณะนี้ก็ต้องสไลด์เข้ามา
อืม สไลด์มา
สไลด์มาก็ต้องมายกรถขึ้นลิฟต์ถอดแบตลงเอาอุปกรณ์ข้างในเนี่ยถอดออกมาถ้า งบน้อยก็ซ่อม
ค่ะ
ถ้างบเยอะก็เปลี่ยนใหม่
โอ้โฮ
ครับ
อะไหล่อะไรประมาณเนี้ยของ Neta การเตรียมพร้อมในการซ่อม Neta ที่จะมีจำนวนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอันนี้คุณดลวางแผนยังไงอะคะเนี่ย
ก็มีเราสั่งอะไหล่กันเข้ามาเองนำเข้ากันเข้ามาก็ผ่านชิปปิ้งจากจีนนะครับก็เตรียมไว้ในอุปกรณ์ที่แบบ
อืม ค่ะ
น่าจะเสียบ่อยๆหรือว่าที่ดูแล้วว่าอนาคตต้องซ่อมแน่ๆอะไรเงี้ยื
อ ม
ปัจจุบันนี้ก็จะมีคนที่นำเข้า มา ขายเองในไทยเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะครับหลายหลายอู่ก็มีการแบบก็จะมี contact อยู่แล้วก็จะสั่งนู่นนี่นั่นแต่ผมก็จะ
อา
อะไรที่เราวางแผนไว้เราก็จะสั่งมาเอง
อันนี้คือความน่าเชื่อถือของอะไหล่ที่เราจะนำมาใส่ให้รถลูกค้านี่มันความน่าเชื่อถือคุณดลดูจากอะไรอะคะ
จริงๆก็ต้องเรียกว่าวัดดวงพอสมควร
อืม
คือในการสั่งล็อตแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะสั่งจำนวนน้อยๆมาทดลองก่อน
อ๋อ
ถ้าโอเคหรือเรามีซัพพลายเออร์ที่เราไว้ใจได้อันเนี้ยก็โอเคนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือคุณโดนสกรีนหมดแล้วว่าซัปพลายเออร์นี้โอเคไว้ใจได้อ๋อแต่เจ็บมาเยอะเหมือนกัน
ก็เจ็บมาเยอะเอางี้ดีกว่า <laughs> เจ็บมาเยอะนะครับตอนนี้ก็จะมีที่ไว้ใจได้เราก็จะสั่งเข้ามา
อืมค่ะ
ตอนนี้เรื่องอะไหล่ก็ค่อนข้างต้องระวังนิดนึงแต่ณปัจจุบันผมเชื่อว่าไม่ใช่อู่ผมที่เดียวหลายๆอู่ที่เขารับซ่อมเนี่ยก็จะ
อื ม
พอมีอะไหล่ ยกเว้นจะไปเจอเคสแบบ
หนัก
เสียแปลกๆขึ้นมาเงี้ย
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยหนีกับที่ผมบอกครับ
อาค่ะ
มีบ่อยครับที่แบบว่าบางทีอ่ะโทรเข้ามาหรือทักข้อความเข้ามาบอกว่า ถ้าเปลี่ยนอะไหล่ตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกแหละว่าราคาเท่าไหร่ถามมีไหมบอกมีเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยผมก็บอกเข้ามาได้แต่ ผมไม่เปลี่ยนให้เลยนะผมต้องดูก่อนต้องตรวจสอบก่อนวิเคราะห์ก่อนเพราะว่ามันเราต้องรับประกันด้วยนึกออกไหมครับสมมุติว่าลูกค้ามาถึงบอกอันนี้เสียเปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยนเสร็จปุ๊บไม่หายมันจะคุยกันยาก
อา
เฮ้ยไม่หายคิดตังค์เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสุดท้ายคืออย่างน้อยถ้ามันจะเจ็บมันควรจะเจ็บด้วยมือเราเองใช่ไหมครับถ้ามันพลาดก็ต้องเป็นที่เราพลาดเองเราถึงจะเรายอมรับเต็มที่แต่ถ้าแบบมาถึงเนี่ยผมมีอันเนี้ยเปลี่ยนให้หน่อย
อือฮึ <chuckles>
บางครั้งก็เคยมีนะแบบว่า
ค่ะ
คือเจ้าของรถบอกผมจะเปลี่ยนตัวเนี้ยไม่ถ้าเปลี่ยนเลย ก็ได้แต่คือผมก็ไม่รับประกันนะเพราะผมเจอหลายครั้งที่แบบบางทีเข้ามา บอกไปหาที่นึงมาเป็นอาการนี้อยากซ่อมผมเช็คแล้วแบบ
ค่ะ
ดูมันไม่น่าใช่อ่ะ
มันไม่น่าถึงขนาดนั้น
ไม่น่าใช่ขอตรวจอีกทีนึงเอาตัวนี้เอาไม่ใช่เป็นคนละอันเลยเราก็ทำให้ปุ๊บหายอ่ะโอเคก็ happy อะไรเงี้ย
อ๋อ แทนที่จะเสียเท่านั้นก็เสียเท่านี้แทน
แทนที่จะเสียเท่านั้นมาเสียเท่านี้ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
ก็คือได้การวินิจฉัยที่อาจจะเบากับเงินกระเป๋าหน่อย
ก็แล้วแต่เคสครับบางทีก็จะเป็นไปตามที่เขาไป
อืม
เช็คมาแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าทำที่นี่เราอาจจะค่าแรงถูกกว่าหรืออะไรอย่างนี้อย่างที่บอกครับก็ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์สันดาปมันไม่ได้มีอะไรดีหรือด้อยกว่ากัน
อา อา
มันอยู่ที่ว่าตอบโจทย์การใช้งานเราแค่ไหนนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเราก็ต้องวางแผนในการใช้งานทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์สันดาป
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับข้อควรระวังคือถ้าคุณมีรถยนต์สันดาปด้วยหมั่นไปสตาร์ทรถบ้างนะครับ
อา <laughs>
<laughs> เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะสตาร์ทรถน้ำมันไม่ติดนะครับ
เพราะว่าคุณไม่ได้ไปใช้รถยนต์สันดาปเลย
ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวแบตเสียครับ
อ๋อ <chuckles> สำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะให้คุณดลค่ะช่วยฝากอู่ของตัวเองหน่อยว่าสำหรับใครที่มีรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วเกิดว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมีปัญหาอะไรแต่เกิดอนาคตเกิดว่าจะต้องแบบอาจจะต้องซ่อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยอู่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับก็อู่จะอยู่เส้น กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับก็จะอยู่ตรงเส้นถนนพัฒนาชนบท3 นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับทางเพจ
ค่ะ อือฮึ
Captain DIY นะครับหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ที่หน้าเพจก็จะมีเบอร์อยู่หรือว่าทัก ไลน์ก็ได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาซ่อมก็ได้ปรึกษาปัญหาทั่วๆไปหรือว่าข้อสงสัยอะไรเงี้ยก็ผมยินดีที่จะตอบให้นะครับก็ยินดีมากครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอู่ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแห่งนะคะที่น่าสนใจแล้วก็มีความรู้อัดแน่นแล้วก็มีประสบการณ์ในการซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับกัปตัน DIY นะคะกับที่อู่
สยามตรอน
สยามตรอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณดนมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณเช่นกันครับ
Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV แอคซ่าประกันภัยเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป